บริษัทค้าอาวุธจากสวีเดน อย่างเช่นบริษัทซาบเหมือนจะทำการปิดดีลครั้งใหญ่กับยูเครนอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีโอฟคริสโตสันจากสวีเดน และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน ได้ลงนามแสดงเจตจำนงในการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนรุ่น E ผลิตโดยบริษัทซาบจำนวนถึง 100 ลำ หรือ 150 ลำ ข้อตกลงนี้เป็นจุดเริ่มต้นในความร่วมมือด้านอากาศยาน ระหว่างสวีเดนและยูเครนในระยะยาว โดยมีเป้าหมายเสริมสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีการเซ็นสัญญาซื้อขายขั้นสุดท้าย และยังไม่มีการส่งมอบอย่างเป็นทางการในทันที สวีเดนชี้ว่าอาจต้องใช้เวลาถึง 10 และ 15 ปีสำหรับการผลิตและส่งมอบ แต่ยูเครนก็ตั้งเป้าหมายว่าอาจจะได้รับเครื่องกริพเพนในปี 2026 ซึ่งจุดเด่นในรุ่น E นี้ มันสามารถทำภารกิจการต่อสู้อากาศสู่อากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และยังสามารถขึ้นลงในรันเวย์ที่สั้น แม้สนามบินนั้นจะถูกทำลายไปแล้วก็ตาม หรือสามารถใช้ทางหลวงชนบทได้ ยูเครนและสวีเดนกำลังก้าวเข้าใกล้ข้อตกลงใหญ่ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนจำนวนมาก ซึ่งหากเกิดขึ้นจริง จะทำให้การเสริมกำลังทางอากาศของยูเครน ซึ่งจำนวนเครื่องบินรบที่ยูเครนต้องการ 100 ถึง 150 ลำนั้น เป็นจำนวนที่ไม่ใช่น้อย แม้แต่กองทัพไทยเองที่เรายังไม่มีโหลดภาระในการทำสงครามเหมือนยูเครน เรายังจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนนี้ได้เพียงไม่กี่ลำ แต่ในส่วนหนึ่งของเงินที่ยูเครนนำมาใช้จ่ายในครั้งนี้ ในการจัดหาอาวุธในครั้งนี้ก็คือเงินของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ในภาพยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาอายัดไว้ก่อนในช่วงของการเริ่มสงครามใหม่ๆ เมื่อพูดถึงยูเครนจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนแล้ว ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับว่ามีข้อตกลงระหว่างบริษัทเบลเท็กซ์ตันของสหรัฐอเมริกา ที่กำลังเจรจากับรัฐบาลสหรัฐและยูเครนเพื่อการจัดหาเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ AH-1Z Viper และเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์แบบ UH-1Y Venom ให้กับกองทัพยูเครน มีการลงนามทำความเข้าใจระหว่างบริษัทเบลและกระทรวงเศรษฐกิจของยูเครน เพื่อพิจารณาจัดหาและรวมถึงการตั้งศูนย์ประกอบและซ่อมในประเทศยูเครนสำหรับยูเครนแล้ว ถ้าหากเฮลิคอปเตอร์นี้ช่วยเสริมขีดความสามารถทางอากาศ เนื่องจากการโจมตีของฝ่ายรัสเซียใช้โดรนแบบกามิกาเซ่และหน่วยภาคพื้นดินทำการโจมตียูเครนอย่างไม่หยุดยั้ง ถ้าหากเป็นไปได้ในส่วนนี้ของยูเครนก็อาจจะใช้เฮลิคอปเตอร์ในส่วนนี้ในการหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Layer ช่วยสกัดกั้นโดรนของชาเฮดที่บินเข้ามา จากเดิมที่ยูเครนใช้เครื่องบินตระกูลแบบมิก 7 มิก 28 ติดปืนกลอากาศและทำการสอยโดรนชาเฮดของรัสเซีย หากยูเครนทำสำเร็จในการตกลง ตั้งฐานผลิตเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญว่าสหรัฐพร้อมส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ชั้นสูงให้กับยูเครนมากขึ้น และยูเครนเองกำลังยกระดับอุตสาหกรรมภายในประเทศของตัวเองเพื่อยืนหยัดในการต่อสู้กับรัสเซียในครั้งนี้ หากยูเครนได้ AH-1Z ครับซึ่งยูเครนปรารถนาที่อยากจะได้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ตั้งแต่ปี 2022 เพื่อใช้รับมือกับโดรนของรัสเซียและยานพาหนะของรัสเซียที่บุกเข้ามาครับนี่ก็คือข่าวสารสาระที่เอามานำเสนอกันในวันนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ